ต่อไปนะคะดึงเข้ามาอีกนิดนึงเท่าที่ไหวเลยยืดหลังยืดอกขึ้นค่ะหายใจเข้าหายใจออกค่ะพับตัวไปด้านหน้าพับจากข้อพับสะโพกตรงนี้ คว่ำเชิงกรานมาด้านหน้ายืดอกไว้ลงมาเท่าที่ได้ มือเดินไปด้านหน้าใครได้วางข้อศอก ใครไม่ได้ยืดไว้แบบนี้นะคะไม่จำเป็นต้องฝืนแล้วพยายามที่จะก้มลงมาเอาศีรษะลงมาแต่หลังงอแบบนี้ไม่เอาไม่มีประโยชน์เลยนะให้ยืดหลังยืดอกไว้ค่ะแล้วค่อยๆเดินไปได้แค่ไหนแค่นั้นได้แค่นี้เอาแค่นี้นะใครได้วางศอก ใครได้เลื่อนศอกไปด้านหน้าใครได้วางหน้าผากลง โดยที่หลังนะยืดมากที่สุดเลยไม่โก่งหลังออกนะท่านี้มันจะหลังจะตรงเป๊ะไม่ได้อยู่แล้วเนาะแต่ว่าให้เรา มีความรู้สึกว่าเรายืดอกไว้นะคะ หาย